สำหรับบทเพลงนี้นะคะน้องเฟิร์นก็ขอมอบให้คุณครูทุกๆท่านด้วยนะคะ แสงเรื่องเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทยคือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบนไปให้ใครเขามองครูนั้นยังลำพองในเกียรติของตนเสมอ มา ที่ทำงานช่างสุดกันดารในป่าดงไพร ถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ เร่งรุดไปให้ทันเวลา กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยหลวงตาครอบครัวคอยท่า ไม่รู้ว่าไป อยู่ไหน ถึงโรงเรียนก็เจียนจะสายจวนได้เวลาเห็นศิษย์รออยู่พร้อมหน้า ต้องรีบมาทำการสอน ไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อนโรงเรียนในดงป่าดอนให้โหยอ่อนสะท้อนอุรา ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจ งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่สร้างชาติไทยให้วัฒนา ฐานะของครูใครๆก็รู้ว่าได้หนักหนา ยังสู้ทนอุตส่าห์สั่งสอนศิษย์มาเป็นหลายปี นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทยหวังสิ่งเดียวคือขอให้เด็กของไทยในพื้นธานี ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสีครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือและก็รางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
ต้องขอกราบประทานอภัยอย่างยิ่งนะครับ เนื่องจากว่า บทเพลงแบบนี้นะครับ ปีหนึ่งจะได้เล่นครั้งหนึ่งนะครับ ยอมสารภาพโดยดีนะครับ